ขอกราบสวัสดี พ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนทุกท่านด้วยนะครับผม ก็กลับมาพบกับ กระผมนะครับผม เซียนโป้ ในช่องหาทำไปเรื่อยๆครับผม โดยกับผมเซียนโป้เองนะครับผม วันนี้ก็ได้มีโอกาส กลับมาเปิดฤดูกาลนะผม เปิดฤดูกาล ดักแมงกะชอน หรือว่าร่อแมงกะชอนนะครับผม ก็วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับผม วันนี้ก็จะมาดูหมายนะผม พอดีน้ำมันเยอะนะผม น้ำมันเยอะก็เลย ดักช้าหน่อยปีนี้ เนาะ น้ำมันเยอะ อันนี้ครับผม ที่ว่าเคยดักประจำก็ทุ่งนานี้ แต่ว่าปีนี้เขาทำข้าวนะผม ปีนี้เขาทำข้าว นี่นะครับผม ปีนี้เขาทำข้าว ก็เลยต้องย้ายที่ดักใหม่เนาะครับผม ยังไงเซียนโป้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผม กดติดตามกดกระดิ่งกด Subscribe ในช่องหาทำไปเรื่อยๆนะครับผม โดยกับผมเซียนโป้เองครับผม วันนี้ก็มาดู มาเลาะมาหา หรือว่ามาดูหมาย ก็ทำหมายไว้แล้วนะผมทำหมายดักแมงกะชอนไปแล้ว วันนี้ก็ออกมาสำรวจน้ำดูว่า มัน จะแห้งหรือเปล่านะครับผม ถ้าเกิดแห้งๆแมงกะชอนจะออกดีนะผมถ้าเป็นแฉะๆมันก็จะไม่ค่อยมีตัวสักเท่าไหร่ ก็มาดูครับผม ก็ทำไว้ตั้งแต่เมื่อวานนะผม ดีทำไว้ตั้งแต่เมื่อวาน นี่นะผม อันนี้ทำไว้ตั้งแต่เมื่อวานนี้ เดี๋ยวคืนนี้จะลองมาใส่ดูนะผม ก็ไม่รู้จะมีตัวหรือเปล่าเนาะ ไม่รู้จะมีตัวหรือเปล่า อันนี้ทำมาแล้วผมก็ฝังกระมังไว้เป็นที่เรียบร้อย วันนี้ก็ เหลือเอาแค่เอาน้ำใส่นะครับผม อันนี้ ทำให้เตียนนะผมทำให้พื้นที่เตียนพื้นที่ราบนี่นะผม หมายล่อแมงอีชอน ก็ไม่รู้จะมีตัวหรือเปล่า กลัวจะไม่ค่อยจะมีตัวเพราะน้ำมันยังไม่ค่อยแห้งครับผม น้ำมันยังไม่ค่อยแห้งสักเท่าไหร่กลัวจะยังไม่มีตัว ต้องรอให้น้ำแห้งกว่านี้ครับผมพอดีปีนี้ ฝนมันตกนะครับผมฝนตกดีครับผม ก็เลย ยังไม่ค่อยแห้ง แมงกีชอนก็ยังไม่น่าจะ ไม่เท่าไหร่เนาะ อันนี้แมงตด อันตรายครับผมแมงสองตัวนี้อันตราย เวลาตดสายตานี่เรียบร้อยครับผม เหม็นแล้วเหม็นอยู่ คืนนี้จะลองมาดู หมานไม่หมานก็เดี๋ยวดูอีกคลิปนะผม เดี๋ยวดูอีกคลิป อันนี้มาถ่ายมาเลาะให้ดูนะผมมาถ่ายมาเลาะให้ดูก่อน ทำให้พื้นที่ให้เตียนเตียนยิ่งเตียนยิ่งดีครับผม เพราะว่าแมงชอนเวลาลงมานี่จะมุดนะผมพวกนี้ สัญชาตญาณสายมุดอยู่แล้ว ถ้ามีร่องมีรูระแหงปุ๊บแมงชอนจะลงนะผม จะลงแล้วก็ไม่ค่อยจะลงกระมังเราเลย ต้องทำพื้นที่ให้เตียนนะครับผม มาเปิดฤดูกาลนะผมมาลองดูคืนนี้เนาะ เดี๋ยวจะมาลองดูคืนนี้ ก็แล้วกัน ไม่รู้จะมีหรือไม่มีตัวก็ไม่รู้นะครับ ก็ยังไม่มาเลย พอดีเขาดักกันได้กันเยอะแล้ว มัวแต่ทำงานนะครับผม ไม่ค่อยจะมี ว่างเวลาว่างสักเท่าไหร่ เนาะ เดี๋ยวมาเคลียร์พื้นที่เนาะวันนี้ก็มาเคลียร์พื้นที่กัน เคลียร์พื้นที่กัน เดี๋ยวมาเดี๋ยวจะเอาน้ำใส่นะผม เดี๋ยวจะมาดูรอมืดๆกันครับผม จะมาลองมาดู มืดๆก่อนเดี๋ยวค่อยว่ากัน ลอง test นะลอง test หมายนะผม คืนนี้จะมาลองมา test หมายนี่กันแล้วกัน อ่ะมันมามันหมานเด้อ มันมามันหมานครับผมมันมามันหมาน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  เดี๋ยวคลิปนี้ก็ พาชมบรรยากาศไปในตัวนะครับผม พาชมบรรยากาศทุ่งนาไปในตัวเลยอันนี้ขาค้ำนะผม ขาค้ำ เดี๋ยวคืนนี้ก็มา นี่นะครับผม เดี๋ยวว่าชมบรรยากาศไปในตัวเนาะ คืนนี้เขาว่ากันจะลงหรือไม่ลงก็อีกเรื่องแล้วผมเดี๋ยวดูคลิปถัดไปเลยจะลง ดีหรือไม่ลงดี น่าจะมีคลิปสั้นและคลิปยาวเนาะ ไปครับผมไปดูบรรยากาศ ทุ่งนากันได้ก่อน ไหนๆก็มาแล้วเนาะ ไหนๆก็มาแล้ว ดูทุ่งนาไปในตัวดูทางหนูดูอะไรไปในตัวก็เลยแล้วกันนะครับผม ก็อย่างเงี้ยผม ดูดิว่ารอยแมงกะชอนนะผมนี่ อันนี้รอยแมงกะชอนแน่นอนนะผม ก็น่าจะมีหลายตัวอยู่ แต่ไม่รู้จะลงหรือเปล่า เพราะน้ำมันยังไม่ค่อยแห้งครับ ต้องให้แห้งอะยิ่งแห้งยิ่งลงดีครับผม วันนี้ก็เอาบรรยากาศเนาะ กลางทุ่งนาก็แล้วกัน นี่เนี่ย นี่ไง บรรยากาศกลางทุ่งนาก็เป็นแบบนี้ครับผม ก็เอาเป็นว่าทริปนี้ไว้เพียงเท่านี้ก็แล้วกันนะครับผม ก็พอดีมาดูหมาย ก็คืนนี้ก็ลองจะเปิดหมายใหม่ดู สวัสดีนะครับผม นี่นะครับผม กระท่อมน้อยปลายนา สวัสดีครับ